เพื่อไทยดักคอสวหยุดกดดันศาลรัฐธรรมนูญมั่นใจรัฐบาลเศรษฐาอยู่ครบเทอม เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สส.บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย พท.กล่าวกรณีนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม1ใน 40 สวที่ลงชื่อร้องเอาผิดนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีกรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กระบุยอดนักกฎหมายก็ช่วยเศรษฐาไม่ได้ว่าถือเป็นสิทธิที่นายดิเรกฤทธิ์จะมอง แต่การแสดงความเห็นใดต้องอยู่บนพื้นฐานของความระมัดระวังเพราะคดีอยู่ในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนายดิเรกฤทธิ์เป็นผู้ร้อง ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญการแสดงความเห็นที่เป็นการชี้นำหรือกดดันศาลรัฐธรรมนูญต้องระมัดระวังนายเศรษฐายืนยันมาตลอดว่าพร้อมรับการตรวจสอบและเคารพในกระบวนการยุติธรรม นายอนุสรณ์กล่าวว่าการออกมาพูดในลักษณะกดดันและชี้นำศาลรัฐธรรมนูญ ประชาชนไม่ได้ประโยชน์หลังการเลือกตั้งประเทศชาติสงบมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนมาทำงาน ชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจครบ4 ปีก็ไปถามประชาชนในคูหาเลือกตั้งเป็นความงดงามในระบอบประชาธิปไตยไม่ควรจะมีใครหวังฟลุกให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีหรือเปลี่ยนแปลงรัฐบาลด้วยวิธีการนอกรัฐธรรมนูญ แม้แต่สวชุดเดียวกันก็ยังไม่เห็นด้วยกับนายดิเรกฤทธิ์และพวกทั้งหมดการลงชื่อร้องเอาผิดนายกรัฐมนตรีทั้งที่สวหมดวาระไปแล้วสามารถทำได้หรือไม่ ยังเป็นประเด็นที่เป็นข้อถกเถียง ดังนั้นการออกมาพูดอะไรที่ทำให้สังคมขัดแย้งแตกแยกเพิ่มขึ้นต้องระมัดระวังนายอนุสรณ์กล่าว